เจ็ดเทคนิคของการเปลี่ยนแปลงตนเองจากกรอบเดิมๆ เพื่อก้าวไปสู่โลกใหม่และคนใหม่ในตนเอง หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตนเองเพราะอะไร เช่น ตื่นนอนทุกๆ เจ็ดโมงเช้าของทุกวัน เพื่อสามารถที่จะทำกิจกรรมอื่นๆได้เพิ่มขึ้น บางคนอาจหาความรู้โดยการอ่านหนังสือ หรือบางคนอาจตื่นขึ้นมาเพื่อออกกำลังกายในตอนเช้า สอง จินตนาการถึงผลลัพธ์ในการเปลี่ยนแปลงตนเอง เคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ ฝันให้ใหญ่เข้าไว้ เพราะมันเป็นศาสตร์ของการสะกดจิตสำนึกของคนเราค่ะ ถ้าเราจิตใจจดจ่ออยู่กับเป้าหมายที่เราจะเปลี่ยนแปลงนั้นมากๆ มันจะเป็นแรงกระตุ้นทำให้เราทำสิ่งนั้นๆ หรือเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นๆได้สำเร็จตามเป้าหมาย สาม อย่าลังเลที่จะลงมือทำมัน แน่นอนค่ะ หลายคนคงเคยฝันที่จะลงมือทำ หรือเปลี่ยนแปลงตนเองขึ้นมาบ้าง แล้วก็พับโปรเจกต์นั้นๆกลับไป ด้วยเหตุผลหลากหลายข้ออ้าง แล้วปล่อยให้ความฝัน ความคิด หรือโปรเจกต์นั้น เป็นเพียงแค่ภาพที่ลอยอยู่ในอากาศ จงอย่าลังเลค่ะ หากคุณฝันแล้วลงมือทำ แม้เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะหลงรักผลลัพธ์ที่ได้ของมันเลยก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ฉันมีหุ่นที่เฟิร์ม ระหว่างทางของประโยคนี้ มันคือการมีวินัย การก้าวข้ามผ่านความขี้เกียจในตัวเอง ความอดทน หากเราข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ เราจะรู้สึกภูมิใจเล็กๆค่ะ ว่าเราเองนั้นก็สามารถทำได้ และหากทำมันได้สำเร็จจริงๆ เราจะมีกำลังใจในการทำสิ่งอื่นๆได้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ สี่ เลิกใช้คำว่าจะ คำว่าไม่ได้ คำว่าเดี๋ยวก่อน ในการกำหนดเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ ทำไมน่ะหรอคะ มันสอดคล้องกับศาสตร์ของการสะกดจิตนั่นแหละค่ะ เคยได้ยินทฤษฎีการใช้ยารักษาคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าไหมคะ ยาแป้งที่ไม่มีตัวยา แต่คุณหมอบอกว่ายาตัวนี้เมื่อทานแล้วจะคลายเครียด และหายจากอาการโรคซึมเศร้า ทำให้คนไข้เชื่ออย่างนั้น และเมื่อคนไข้ทานไปแล้ว ปรากฏว่าหายจากอาการซึมเศร้า เพราะคนไข้มีความเชื่อตามที่หมอบอก การหลีกเลี่ยงคำหลายๆคำก็เช่นกันค่ะ เช่น จะ ไม่ เดี๋ยวก่อน ไปทำวันอื่น แล้วเปลี่ยนเป็นคำว่า ทำได้ ทำเลย เพื่อเป็นการกำหนดจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วมันจะช่วยให้คุณไปสู่เป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ห้า หาแรงจูงใจหรือบุคคลต้นแบบ เชื่อว่าหลายๆคนคงมีบุคคลที่เป็นไอดอลอยู่ในใจนะคะ แล้วอาจมีความคิดขึ้นมาบ้างว่าหากเราเป็นแบบเขาก็คงจะดีไม่น้อย ง่ายๆค่ะ คุณอยากเป็นแบบไหน ให้นำพาตัวเองเข้าไปใกล้คนเหล่านั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์จะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม ซึ่งสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางไหน เช่น ไปทางสายปาร์ตี้ สายเฮลตี้ หรือสายปฏิบัติธรรม วิธีเปิดโลกและ connect กับสายต่างๆที่กล่าวมานั้น ก็อย่างเช่นเข้ากรุ๊ปไลน์ กรุ๊ป Facebook หรือเปิด Google App ซึ่งเป็นแอปพื้นฐานในการหาความรู้ อ่านประวัติของคนดังที่ประสบความสำเร็จที่มี How to ให้คุณได้ลอกเลียนแบบอีกมากมายเลยล่ะค่ะ หก หาความรู้และวางแผนทีละขั้นตอน เมื่อเรากำหนดได้แล้วว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตนเองในเรื่องใด จงตั้งใจหาความรู้กับสิ่งนั้น และวางแผนในการเดินไปให้ถึงเป้าหมาย เราอาจจะทำทีละขั้น ทำแบบไม่กดดันตัวเองจนเกินไป แล้วอย่าลืมให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆนะคะ เจ็ด กำจัดแรงฉุดรั้ง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับหลายคนมากๆ เคยไหมคะ จะทำสิ่งใดแล้วเล่าความฝันและแผนการให้คนอื่นฟัง แล้วเขาไม่อิน จนทำให้คุณรู้สึกเฟล และเชื่อว่าตนเองทำไม่ได้ หรือว่าเขาเหล่านั้นเบรกโปรเจกต์อันยิ่งใหญ่ในหัวของคุณ ให้เหลือเป็นแค่เรื่องเล่า จงเชื่อมั่นในตนเองค่ะ ว่าตนเองทำได้ และหากทำแล้วไม่สำเร็จจริงๆ นั่นคือเราทำแล้ว มันจะดีกว่าไหมคะ กับมันไม่สำเร็จหรอก ตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำ แม้เริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือเป็นก้าวที่สำคัญได้แล้วค่ะ เพราะความฝันที่กลายเป็นจริงได้ สิ่งนั้นแหละที่ทำให้ชีวิตน่าสนใจ ทำไมนี้ถึงทำคลิปนี้ขึ้นมาน่ะเหรอคะ เพราะนี้มีฝันที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมค่ะ พร้อมทั้งบอกเล่าข้อมูลดีๆ ให้เพื่อนๆหลายคนได้ลองเปิดใจ แล้วลองปฏิบัติตามดูนะคะ และหวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการค้นหา passion ในการดำเนินชีวิตในยุคโควิด สิบเก้า นี้ ยุคที่ทุกๆคนต้องเอาตัวรอด เพื่อก้าวไปสู่วันต่อไปของเพื่อนๆได้บ้างนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือติชมในคลิปของนี้ได้ใต้คอมเมนต์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ